เจอของดีเข้าให้แล้วเดี๋ยวพามาดู อันนี้เป็นตู้ รุ่นเก่านะครับ ตู้หนังกลางแปลงสมัยเก่า เป็นตู้ประดิษฐ์เจริญ ประดิษฐ์เจริญตัวนี้ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นสิบแปดสี่ดอก ใบละสี่ดอก สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะพามาชม เครื่องปั่นไฟ วันนี้เดินทางมารับเครื่องปั่นไฟที่จังหวัดอยุธยานะครับ ก็มารับ ช่างพรไม่อยู่นะครับ ช่างพรไปธุระ ก็เข้ามารับกับ พี่เขา มีพี่คนเข้ามารับ ก็อันนี้เดี๋ยวชักลอกก็จะเอาขึ้นรถนะครับ ตัวนี้ไปขึ้นรถแห่ผมเองนะครับ ตัวนี้ได สามเฟส ยี่สิบห้า เค นะครับ เครื่องสี่สูบ ก็เดี๋ยวพามาชมตู้ลำโพงกัน ก็มีเจอของดีนะครับ เจอของดีเข้าให้แล้ว เดี๋ยวพามาดู อันนี้เป็นตู้รุ่นเก่านะครับ ตู้หนังกลางแปลงสมัยเก่า เป็นตู้ประดิษฐ์เจริญ ประดิษฐ์เจริญตัวนี้ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นสิบแปดสี่ดอก ใบละสี่ดอก ตัวใหญ่เนี่ยนะ ตัวใหญ่นี่น่าเป็นน่าจะเป็นสิบแปดส่วนตู้ตู้เล็กนั้นน่าจะเป็นสิบห้า ถ้าคาดไม่ผิดนะ มีหัวลากหนึ่งสองสาม สี่หัวลากสี่คัน ก็อันนี้มีไฟประดับด้วยนะครับ แต่ว่าเจ้าของไม่อยู่ ว่าจะถามรายละเอียดซะหน่อย แต่ว่าเขาไม่อยู่ อันนี้ขออนุญาตขออนุญาตเขาถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มาถ่ายให้ชมกัน อันนี้ด้านหลังตู้นะครับ ด้านหลังตู้ ด้านหน้าอยู่ฝั่งนู้น ด้านหน้าจะเป็น เป็นหน้าผ้าปิดนะครับ อันนี้ก็อีกเซตหนึ่งนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นเบสนะครับ ส่วน กลางก็จะเป็น horn load นะครับ horn load แล้วก็แหลม พี แปดแปด นะครับ ก็อันนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เครื่องนะครับ เป็นเครื่องยนต์ รอชนไดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไดปั่นไฟนะครับ ก็ ช่างพรเขาจะเป็นอู่ ต่อเครื่องปั่นไฟนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะครับ เดี๋ยวก็ติดต่อกับช่างพรเองโดยตรงนะครับ ก็ตัวนี้ก็น่าจะรื้อเช็คไดนะครับ เครื่องก็โอเวอร์ฮอนใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็เครื่องยนต์น่าจะทำเสร็จแล้วแหละ ผมก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเยอะนะครับ เพราะว่าช่างเขาไม่อยู่นะครับ ก็มาถ่ายให้ชมบรรยากาศนะครับ โอเค จัดไปครับ